ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านในโครงการสวยๆหนึ่งหลังนะครับ ผมเราอยู่กันบริเวณไหนครับพี่ชายครับ
ครับผมเราอยู่กันในเขตพื้นที่ตำบลหมูสีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราพาทุกท่านเข้ามาในโครงการคีรีมายา
ครับผม
นะครับ ในส่วนของที่เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับใน
ครับผม
ในส่วนที่เราเรียกว่ามุติมายานะครับ
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในมุติมายาฟอเรสต์นะครับ การเดินทางมายังโครงการคีรีมายา แล้วก็เข้ามายังบ้านในโซนของมุติมายาเนี่ยถ้าจากถนนธนรัตน์นะครับ เราขับมาจนสุดถนนธนรัตน์บริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เราเลี้ยวซ้ายมาตามถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง นะครับ
ครับผม
ขับมาเนี่ยระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร
ครับ
นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าโครงการคีรีมายานะครับ ขับเข้ามาภายในโครงการเนี่ยอีกประมาณ สี่ กิโลเมตร ก็จะถึง ส่วนของ มุติมายา
ครับผม
นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ย เอ่อ เป็นบ้านพักสไตล์รีสอร์ทนะครับ ตัวบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ เมตร นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับ
ครับผม
บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้า ตารางเมตร รวมสระว่ายน้ำนะครับ
ครับผม
นะครับ ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านนะฮะ ภายในบ้านเนี่ยก็จะเป็นสองห้องนอน โดยที่ห้องนอนแรกเนี่ยจะเป็นได้ทั้งห้องรับแขก
ครับ
นะครับ ส่วนรับประทานอาหารแล้วก็สามารถที่จะเป็นห้องนอนได้
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่มีอ่างอาบน้ำอยู่ภายในห้องนะฮะ ส่วนทางด้านระเบียงด้านหลังเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นระเบียงยาวเชื่อมคอนเน็กกันทั้งหมดนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้ามาชมภายในบ้านกัน
ครับผม
นะครับเปิดประตูห้องเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะพบกับโซนที่เป็นห้องครัว
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหาร ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตั่งขนาดใหญ่ ซึ่งตั่งตัวนี้เนี่ย
ครับผม
เอ่อก็สามารถที่จะเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะครับก็สามารถใช้ได้หลายๆประโยชน์สำหรับห้องนี้นะครับเป็นทั้งห้องนั่งเล่นได้
ใช่แล้วครับ ครับ
ห้องนอนก็ได้ เพราะว่าห้องนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ด้วยหนึ่งห้องนะครับ
ครับผม
แล้วก็ติดกันนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ มีเตียงขนาด หก ฟุตเอาไว้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำขนาดใหญ่ มีอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังห้องเนี่ยก็มีประตูเปิดออกไปอย่างระเบียง ซึ่งระเบียงนี้เนี่ยก็เป็นระเบียงขนาดใหญ่นะครับ มีสระว่ายน้ำ
ครับผม
อยู่ด้วยอีกหนึ่งสระนะครับ
ใช่ครับ
ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวของสนามกอล์ฟนะครับ
อา
มีลำธารน้ำคั่นอยู่ระหว่างตัวบ้านและสนามกอล์ฟนะครับ
ครับ
โดยรอบของโครงการคีรีมายาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นย่านของร้านอาหาร รีสอร์ท คาเฟ่นะครับ หลายๆท่านที่เดินทางมาเขาใหญ่เนี่ยก็คงจะทราบว่าคีรีมายาเนี่ยเป็นโครงการต้นๆของเขาใหญ่ที่มีความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาพักอาศัยเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยก็เปิดให้ทางโครงการเนี่ยจัดนักท่องเที่ยวเข้ามาเช่า
ครับผม
แล้วทุกๆสิ้นปีเนี่ยก็จะมีเงินปันผลจากค่าเช่า
ครับ
กลับมายังท่านเจ้าของบ้านนะครับ
ครับผม
อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับก็ได้เงินปันผลกลับมาเนี่ยอยู่ที่ปีละประมาณ สองแสน บาท
ครับ
นะครับ โดยที่ก็ท่านเจ้าของเนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลาง ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องเสีย
ครับผม
นะครับ สามารถที่จะเข้าพักได้เนี่ยสามสิบ วันต่อปี
ครับ
นะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ เอ่อ จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ แล้วก็เป็นการลงทุนได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผม
ครับผมคือถ้าท่านซื้อไปแล้ว
ครับผม
จะปรับปรุงเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัวก็สามารถทำได้ หรือถ้าจะเข้าพูลกับทางโรงแรมเพื่อ
ครับผม
เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเช่าพักเนี่ยก็สามารถทำได้
ครับผม
นะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนสำหรับบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่นะครับ ในโครงการมุติมายา
ครับผม
นะครับผม ไม่ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับพี่ชายครับ ท่านเจ้าของเสนอขายราคาเท่าไหร่ครับผม
ครับผม บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเก้า ตารางเมตรนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก ตารางวา ท่านเจ้าของเนี่ยเปิดขายอยู่ที่ สิบสองล้านห้าแสน บาทนะครับ ในราคานี้เนี่ยก็คือท่านเจ้าของเนี่ย
ครับ
แถมเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านให้ทั้งหมด รวมทั้งบัตร member สนามกอล์ฟของคีรีมายาให้ด้วย
ครับผม
นะครับ
สิบสองล้านห้าแสนบาทนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจ นะครับ อยากให้ทางช่องพาเข้ามาชมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องคุณชายขายที่ที่เบอร์
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด ครับผม
ครับผม
เอ่อบ้านหลังนี้เนี่ยต้องรบกวนนัดหมายล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าด้วยความที่บ้านหลังนี้ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเช่าพักแล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง high season เริ่มเข้า
ครับผม
high season ของเขาใหญ่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเช่าพักนะครับอยู่ตลอด
ครับผม
เอ่อก็ต้องรบกวนนัดหมายล่วงหน้าแล้วก็รอ confirm จากทางโรงแรมว่าจะสามารถให้เข้าชมได้วันไหน
ครับผม
นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีบ้านหรือมีที่ดินที่เขาใหญ่แล้วต้องการจะให้ช่องคุณชายขายที่ช่วยทำการตลาดในการที่จะโปรโมทขายเนี่ย
ครับ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะครับขอแค่เพียงว่าถ้าเราพาผู้ซื้อมาซื้อทรัพย์จากท่านได้เนี่ยก็ขอเป็นค่าในหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ตามอัตรามาตรฐานทั่วทั่วไปนะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องในโอกาสต่อๆไป
ครับ
สำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ